สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกผวาทั้งเจกศเบาหวานจะลดพดพื้นจะหายไปช่วยไตยจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาล่าจะเด้งเด้งเดงสมองจะแล่นฟรี ข้าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สะบัดแขนซ้นา จับเตารีบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด เสือหมอกก้มตัวลงเตรียมป be ั่นยกขาสูงสูงปั owania, ora, Siri, computer, ่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ปันปั่นปั่นปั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 ่นปั่นปันนปั ยังไงก็อย่าลืมไ,ไปปิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะด้วยความปรารถนาดีจาามี20 สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกําลังกายกันดีกว่าอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกําลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกาวรทั้งเจ็บเบาหวานจะลดพดพืนจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี อ้ายืนแขนออกมาัำเร็วต่อจากนั้นก็แสับแขน้าต่อไปถ้ารีบถ้าจับเก่านี่ติดเกมไปด้วย เลาะหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูง